สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับสาวแล๊กชี้คือเก่านะจ้า นี่สาวแล๊กชี้สิมาแกงหน่อไม้ได้อจ้าพี่น้อง สาวแล๊กชี้สิมาแกงหน่อไม้จอดจะ เอฟ ซี ขอมาจัดให้เลยจ้า
พี่สาวทัศนเห็นเป็นไป
ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยจ้า
หนังที่หนอก
โอ้ยน้ำที่ดอกอะไรเนี่ย จ้า ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยจ้า
ที่สาม
น้ำผดเลยจ้าเฮาก็ใส่แมงจีดีดลงไปเลยจ้า เฮาใส่แมงจีดีดลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เครื่องใส่ก็มีเห็ดมีผักมีผักขะแยะเด้อพี่น้องผักขะแยะกับผักขามันมีผักขะแยงเด้อจ้า แมงจีดีดใส่แมงจีดีดลงไปเลยจ้ะ น้ำผดแล้ว กำลังผดนะคะตอนนี้
ซีกอันไหน ตีนไก่เลือดเลือด
ไปก่อนกัน เนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำยานางเคี้ยวอ้วยตุ้ยเลยค่ะเป็นตะแซ่บเด้อจ้า ถ้าอยากก็มากินน้ำซาเล็กซี่เด้อจ้ามากินแกงหน่อไม้เด้อ เอฟ ซี ขอมาเหมือนจ้ะ
ที่ใส่มันก็ได้
จ้ะ อันนี้ก็เอาเฮ็ดกับบักอื้อลงเด้อพี่น้อง เอาแมงกินลงเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
ลงกันพี่น้อง ไหนหมอที่
โดนหมอเอาบัดนี้ นี่จ้อยสิแกงบ่ซ้อนถู
<laughs> เราหิวเนาะลายมือเลยเด้เราก็ได้
มันขึ้นเออมันขึ้นนี่ก็นั่งกินน้ำกัน กินข้าวแล้วเบิ่งหนังแล้วนอน
วันนี้เราก็จะเอาผักลงใส่เด้อค่ะ เห็ดนะจ๊ะ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า ใส่กระบักเนื้อลงไปเลยจ้ะ
ล่นเลยจ้ะ
เต็มหม้อเลยจ้ะพี่น้อง
ล่นจ้ะ ล่นเลยจ้ะ แล้วก็จะไหม้หม้อ
แล้วก็แล้วก็ยุบอยู่
เอาให้แต่คนนี้
เดี๋ยวจะได้ดูทุกคนนะจ๊ะ มากินเด้อน้ำซาเล็กซี่เด้อพอได้ยังบ่นอน มากินแกงน้ำมันซาเล็กซี่เด้อค่ะแซ่บคือเก่าค่ะซีมือซาเล็กซี่ ย่องตัวเองเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไผย่องก็ได้ คนหมอจนบ่อยากได้พี่น้อง
ขาดอย่างหนึ่ง
กำลังสิทา
โอ้สอง
เขาก็ใส่ปลาแดกเบา เขาก็ใส่ปลาแดกจ้า
สี่
จ้า
ห้าร้อยห้าสิบหกบาทนะ
อืม
นี่นะ
อืม
ห้าร้อยห้าสิบหก ร้านเรากินอยู่ห่าง ก็แสดง
กิน
น้องอ่ะ
หมอยติ๊บใส่
ไม่อยากก็จะอัน สร้างน้ำจีบางเขาว่างปุ๊บจิ้มเนี่ยกระปากโหลดอืมเขามันไม่ต้องมาลวกปาก
อืมแซ่บดีแต่มีก็อีลุยหวาน ใส่ปลาแดกลงไปเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ปานนั้น หยุดบ่ได้ซ้ำเนาะ แต่วันหยุดนะ
บัดนี้เขาก็ใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักขัดผักคาด้วยจ้ะ ไปกินกับ ผักขะแยะผักคา ใส่ลงไปเลยจ้าโอ้เต็มหม้อ เต็มผักเต็มเนบบัด อืม นี่จ้ะ ไอ้ร้านเนี่ยมันแสบไปใช้เนาะ
หมดแล้ว
อือหือ
มากสัตว์เนี่ย
เสร็จเลยพี่น้องมาเลย พี่น้องเอ้ย เต็มหม้ออันเนี้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าไปกินกันเลยจ้า ข้าวปุ้นเลยจ้าลูกกองอีกแล้วจ้า มามาเขากองซาเล็กซี่นี่ อ่ะกินข้าวปุ้นพี่น้องมากินข้าวปุ้นเด้อ <laughs> มาแล้วง่าย <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับซาเล็กซี่คือเก่าจ้ามื้อนี้ซาเล็กซี่จะมากินแกงหน่อไม้เด้อจ้าเนี่ยมันฮ้อนเลยจ้า เลิกงานจ้ะกินแกงหน่อไม้ก็ข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้อง มากินกับซาเล็กซี่เลยจ้า คุณ แกงหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้องอ่อนๆแซ่บ ชิมก่อน อือหือ จางเลย อยู่กับทีมงานแท็กซี่คือเก่าเด้อจ้ะมันกะ กับหมู่เพื่อนเฮ็ดงานนำกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวเกลือใส่ทีละทีมันจางค่ะวะ
บ่ จางเนาะ เกลือเนี่ยเฮ้ยพูดหน่อยพูดนะ
จางเหรอ
เกลือกับทิพรสมา
หืมบ้าเราเป็นงัว
บ่ทิพรสนะเฮ้ย
น้ำปลาด้วยเหรอ
อืมเอาใส่กระปุ้น เอา คนเลยจ้ะ จากจางหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่นี่ได้จ้ะน้ำปลา ฮ้อนฮ้อนเนาะ เอา มาเด้อจ้า ผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลมากินแกงน้ำมันแซ็กซี่ได้อจ้า ของแก้มจ้ะพี่น้อง ไปสิใช้มือเด้อพี่น้องเอ้ย มึงบอกถนัด มึงกับปุ้น ใครไหนล่ะบ่
น้ำมันเนี่ยน้ำ
ตัวเป็นยังไง หายละ อืมใช่